สวัสดีค่ะคุณต้นไม
สวัสดีค่ะ
้ ค่ะวันนี้คุณต้นไม้มีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเคสนะคะไตอักเสบเรื้อรังค่ะ
อืมระยะที่เท่าไหร่คะ
อืม ก็เป็นระยะที่4ค่ะ อายุ 28ใช่ค่ะ
ระยะที่สี่ เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะ อายุ 28ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผู้หญิงอายุ 28 อืมค่ะ ค่ะ
คุณหมอนะคะ ก็ได้มีการเจาะชิ้นเนื้อที่ไตนะคะ ไปตรวจ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็พบว่าเป็นพังผืดนะคะ เกาะอยู่ที่ไต ก็สันนิษฐานว่าเกิดจากโรค
อืม
SLE นะคะ
อื
แล้วก็ไปทำลายที่ไตอะค่ะ
ม ค่ะ
ตอนที่ทราบผลตอนนั้นนะคะ ก็คือค่าไตอะเหลือประมาณ30นะคะ เออ
30% ค่ะ
ใช่ แล้วอาการใช่
GFR เหลือ
แล้วอาการก็จะมีน้ำท่วมปอด แล้วก็น้ำท่วมที่เยื่อหุ้มหัวใจอะค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็รุนแรงอยู่พอสมควรนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ทานนะคะ ออกจากโรงพยาบาล ก็มาทานเจล ก็จะให้ทานอูมินะคะ1ซอง แล้วก็ฮาร์ท 1ซองใช่ค่ะ
มีหนึ่งซอง อ่ะหนึ่งซองค่ะ
ใช่เป็นการปรับร่างกายนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ทานไปตอนนั้นประมาณวันที่ 29 นะคะ มิถุ
29กรกฎา
นาค่ะ
มิถุนาอืม
ใช่ 29 มิถุนา แล้วก็ไปหาหมออีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
วันที่ 4 กรกฎาคม
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะพอดีแล้วก็ปรับให้ทานนะคะ วันที่ 4 กรกฎาคมก็เพิ่มเป็นอูมินะคะ 3 ซอง แล้วก็ฮาร์ท 2 ซอง
อืม
คือปรับร่างกายก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือช่วงเดือนมิถุนา29 มิถุนาเราให้ทานอูมิหนึ่งฮาร์ทหนึ่ง
ค่ะประมาณใช่ 29 มิถุนาใช่ใช่
ค่ะแล้วพอมา4กรกฎาเราก็ปรับให้ทานเป็นอูมิสามซองแล้วก็ฮาร์ทหนึ่งซอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าอูมิก็จะให้ทานตอน
อ่า
10 โมงเช้า 1 ซองแล้วก็
ค่ะ
6 โมงเย็น
ค่ะ
2 ซองนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฮาร์ดบ่าย
อืม
2 1 ซอง แล้วก็ 2 ทุ่ม 1 ซองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจนะคะ ที่โรงพยาบาลวันที่ 8 กรกฎาคมเวลามันจะแบบ รวดเร็วนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะอาจารย์ไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ผลที่เราได้มานะคะ
ค่ะ
ค่าไตน้องก็เพิ่มขึ้นนะคะ จาก 30 ก็เพิ่มเป็น
อืม
42
โอ้
ค่ะ
ก็คือจาก GFR 30%ขึ้นไปเป็น 42%
ใช่ค่ะ จาก GFR
อ่า
10ขึ้นมาเป็น 42 นะคะแล้วก็ค่าบัตรนะคะที่ตรวจได้วันที่
ค่ะ อืม
8 กรกฎาคมนะคะ ก็ประมาณ 80 ค่ะ 84 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าครั้
ก่อนหน้านี้ทราบค่าบันไหมคะ
งแรกไม่ทราบค่าบัน คือหนูก็เลยเอามาสตาร์ทวันแรกนะคะ
อืมค่ะ
เป็นวันที่ 8 กรกฎาคมค่ะแต่ที่เรารู้ก็คือค่าไตอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะ จาก 30 จะเพิ่มเป็น 42 นะคะ ก็ให้ทานเจลมาเรื่อยๆ
อืม
จนไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็วันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมาค่ะ
อืม
แล้ว
ก็คือยังทานอูมิ3ฮาร์ท1อย่างนี้ยาวไปเลยจนถึง
อูมิ 3หา2
อูมิ 3ฮาร์ท2 อืม
ค่ะ ใช่ค่ะทานมาเรื่อยๆแล้วก็ไปตรวจวันที่12สิงหาที่ผ่านมานะคะค่า
ค่ะ ค่ะ
GFR ก็เพิ่มขึ้นนะคะเป็น54ค่ะคุณหม
อืม
อว่าทำไมค่าไตเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอบอกว่าจริงๆค่าไตน้องอ่ะน่าจะเหวี่ยงอยู่ที่ประมาณ30-40นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมมา
ค่ะ อื ม
ประมาณ54อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งแปลกใจอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
ค่าบันก็ลดลงนะคะจาก80ก็จะเหลือประมาณ43
โอ
ค่ะ
้
ก็น่า
แล้วเรื่องของในเรื่องของอาการน้ำท่วมปอดอะไรพวกนี้คือดีขึ้นไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะอาการน้ำท่วมปอด
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
อ๋อหลังจากที่ทานอาการที่เป็นแบบน้ำท่วมปอดพวกเนี้ยค่ะอันนี้เนี่ยอาการ
ค่ะแล้วก็น้ำ
ขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อาการดีขึ้นก็เป็นช่วงแรกที่อยู่โรงพยาบาลนะคะในการรักษาตัวแล้วก็ไปตรวจก็วันที่8กรกฎาคมค่ะไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งก็ไม่พบน้ำแล้ว
อื
ก็จะเป็นจากครั้งแรกที่เราไปตรวจมาก็จะไม่มีอาการตรงนี้ค่ะ
ม ค่ะ อืม
ก็อาการตอนนี้ก็คือเราก็ต้องรักษาค่าไตเราให้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ดูแล
ค่ะ
อาหารควบคุมไปควบคู่การทานเจลอะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ตอนนี้คือแข็งแรงขึ้น
ใช่ค่ะ ตอนนี้แข็งแรงขึ้นค่ะ
อืม ค่ะใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็การทานยาของคุณหมอก็ค่อยๆปรับลดลงเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าน้องมีค่าไตรั่วนะคะ
อื ม
เขาก็เลยให้ยาสเตียรอยด์เป็นยากดภูมิไว้
ค่ะ
จากเดิมนะคะสตาร์ทขั้นแรกทาน
ค่ะ
12 เม็ด มื้อเช้า
อืม
ตอนนี้ก็ปรับลดลงเหมือน2อาทิตย์ลดลง2เม็ด2อาทิตย์ลดลง2เม็ดค่ะ ปัจจุบันก็คือทานยาสเตียรอยด์นะคะกดภูมิอยู่ที่6เม็ด
อืม
แล้ว 2อาทิตย์หลังก็จะลดลง4เม็ดแล้วก็อีก2อาทิตย์ต่อไปก็จะลดลง2เม็ดก็จะดูผล1เดือนนะคะว่า
ค่ะ อืม
ผลลัพธ์ของน้องตรงนี้จะเป็นยังไงค่ะ
อืมโอเคนะคะสำหรับไตเสื่อมระยะ4นะคะหลังจากที่ได้ทานอูมินะคะวันละ3ซองฮาร์ดวันละ2ซองนะคะตอนนี้จากค่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
GFR นะคะ 30% ขึ้นไปเป็น 52%
ใช่ค่ะประมาณ
เป็น 52% นะคะแล้วก็อาการพวกน้ำท่วมปอดนะคะก็ดีขึ้นตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นนะคะก็ขอ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับเคสนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณ